สวัสดีครับผมวันนี้นะครับมาที่จังหวัดพะเยานะครับ ที่หน้าอุทยานแห่งชาติจังหวัดพะเยานะครับ วันนี้จะมีเทศกาลดูนกนะครับผมจัดเป็นครั้งที่สามแล้วนะครับ มาดูภายในงานกันนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับผม
ถ้ามันกล้าปามตัวนี่เน็ตเลยอ่ะ
ครับตอนนี้นะครับคนเริ่มเข้างานกันเยอะขึ้นนะครับ ก็จะมีนักเรียนจาก โครงการกล้าแผ่นดินนะครับผมจากทั่วประเทศเลยนะครับผมมาที่จังหวัดพะเยากันนะครับผมมาดูบรรยากาศภายในงานกันต่อเลยนะครับ
กินเก่งนี่ฮะ
ป่าดอยอินทรี
จะได้เนี่ย
อ่าอันนี้เสียงแล้วดิอ๋ออ๋อมีเสียง เอาดุกดิกดุกดิกเดี๋ยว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 
นายนายลองดูครับ
อ่าอ่า
เอาเอาต้อง
อ้าวอ้าวตัวนี้เอาเอาเจ้าแทงกูนี่เออ สีมันเออ
นกล่อป่าเอ้า
เออ เอาไอ้ไม่ยอมทำงานนี่ไม่ยอมทำงาน ไอ้ตัวนี้ขี้เกียจไม่ยอมทำงาน อ้าว
ครับผมแล้วก็นี่คือบรรยากาศภายในเทศกาลดูนกที่พะเยานะครับผมจัดเป็นครั้งที่สามกันแล้วนะครับ ถ้าหากชอบนะครับกดถูกใจนะครับอยากจะติดตามกด Subscribe นะครับติชมอะไรนะครับคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นคอมเมนต์เกี่ยวกับตัวงานนะครับหรือว่าคอมเมนต์ในเรื่องของคลิปวิดีโอนะครับผม ขอให้ enjoy กับการดูวิดีโอนะครับขอบคุณครับ